อู้ทางโหดโพด ดูดิ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ อยู่ที่ขอนแก่นครับ ตามหาสายแบกหน่อย <laughs> มาสลิพามาครับ อีกแล้วสลิ รอบนี้สลิ พามาถูกครับ อู้ ดูทางดิ อู้ เดี๋ยวตุ่มเปะเลยครับ เจอแล้วครับนู่นครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ อู้ ออกจากบ่อหนึ่งกิโลครับ ทางแบบอื้อหือขี้เหร่มากครับ ไม่รู้ว่าบ้านอะไรนะแถวนี้ ดีนะรถเราสูงครับ ถ้ารถเก๋งมาไม่ได้เลยครับ โอ้ รถเปล่าวิ่งอีกทางหนึ่ง รถหนักวิ่งอีกทางหนึ่งนะนี่ มีที่จอดไหมเนี่ย โอ้ ไม่น่าจะมีที่จอด สงสัยต้องจอดไว้ข้างนอกครับ ไปดูอีกนิดนึงครับ รถขุดอะไรเนี่ย โอ้เหมือนเขากำลังทำ ทำทางลงบ่อครับ โอ้รถใหม่แกะกล่องเลยครับ ซี เอ็กซ์ สองหนึ่งศูนย์สี่ ลงไปดูกันหน่อยครับ โอ้ เจริญสมบัติ สังกัดอูเถื่อน โอ้ทีมงานรถห้างรถนี่ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้มันรถใหม่เลยใช่ไหมครับนี่
ใช่พี่เพิ่งออกมาวันนี้เลย
โอ้ มันอ่านว่าอะไรเนี่ย C C A S E น่ะ
ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันพี่ <laughs> ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน
ฮะ อ่านไม่ออก เชียดเหรอเฉียด คาร์ด C A S E <coughs> มันอ่านว่าอะไรครับพี่น้อง อืม นี่กำลังทำทางลงบ่อเลยครับ สวัสดีไปยังทีมงานครับ ได้อยู่ได้อยู่มา โอ้ ดูทีมงานหน่อยครับ โอ้ บอโหดครับบอโหด โอ้ สวัสดีครับผม <coughs> ทีมงานอะไรนี่สวัสดีครับ ฮะ
ครับ
ทีมงานอะไร
ทรัพย์ประเสริฐ
ซับประเสริฐ โอ้ สังกัดอู่เถื่อนนี่ยังไงนี่
ตัวแรงเขาพี่
<laughs> วิ่งออกเส้นไหนเส้น มาเมื่อกี้นะ
ใช่พี่ออก ตามหมู่บ้านเลย
โอ้ วิ่งไกลไหมนี่
น่าจะสิบ สิบห้าสิบหกโลได้มั้งพี่
โอ
แต่ก่อนวิ่งอ้ยู่อีกบ่อหนึ่ง
โอ้ นี่จะเอาไปลง จะลงไปเอาตรงไหนนี่ ฮะ
ไปเขาว่าจะเอาลงลึกกว่านี้อีกพี่
โอ้อันนี้ อันนี้กำลังทำทางใช่ไหมนี่
ใช่พี่
โอ
นั่นแหละพี่ตักได้แค่นั้นแหละพี่
้
ติด
เอามาดูเจ้า อะไรก็ไม่รู้ครับคาร์ดเหรอ เคียดเซียด อืม โอ้นี่ต้องเจาะ เจาะหลุมครับเจาะเอาดินเปียกออกก่อนแล้วก็ล้วงเอาดินแห้งมาใส่ครับ โอ้หกสูบหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่ ตัวนี้น่าจะเป็น ซี เอช เค นะ Isuzu ซี เอช เค ครับ หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้า เออ โอ้ ไม้แกะกล่องเลยครับทำงานวันแรก ช่วยกระนุ่มหนวปลา โอ้รอชมครับรอชมว่าจะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่าปุงกีใหญ่มากครับ ปุงกีหนึ่งคิวได้ครับ ปั๊มไม่น่าจะ น่าจะเป็น เค สาม วี ครับปั๊มเนี่ย ไม่รู้สเปคเลยครับ พูดมั่วไปเรื่อยครับ <laughs> อืม เสียงปั๊มแบบนี้น่าจะเป็น เค สาม วี เลยครับ โอ้ดูบอเขาดิ อืม มันแน่นอนครับงานนี้ เป็นรถจีนหรือเปล่าครับ โอ้เจอดินแข็งแล้วเออนั่นละ แจ๋วเลย กี่ห้าฟันครับ อู้ไวจัดครับ นี่เจอดินแข็งแล้ว ฝนก็ทำท่าจะตกครับ วันนี้งานคาราบาวแดงก็น่าจะจอดครับฝนถล่ม โอ้ ตรงนี้ ตรงโน้นแข็งตรงนี้น่วมโอ้ยยังไงนี่ โอ้ คนขับแมคโครปวดหัวเลยครับโอ้ยดูดิ ใบแท็กก็ แปดสิบเซนแหละนะ แปดสิบเซนครับ น้ำหนักตามนั้นแหละครับยี่สิบเอ็ดตันครับสองหนึ่งศูนย์ แจ๋วเลยครับไอ้ตรงกระบอกยกนะ เขาหุ้มมานะครับป้องกันฝุ่น อือโอ้นี่ อือหือ รถใหม่ต้อง เล่นแรงๆหน่อยครับอยู่ในช่วงประกันครับ ทีมงานก็รอใส่ดิน นี่ครับโอ้โหรถเยอะจัด ดินแห้งเยอะอยู่ครับ ทำทางก็น่าจะครึ่งวันแล้วมั้ง <laughs> กว่าจะอยู่กว่าจะวิ่งได้ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ นี่ โอ้โหหิน งานนี้เต็มกล่องครับ อืมอ๋อ อืม นี่ ไหวอยู่ครับ รอชมเจาะดินแข็งนะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างล่างจะเป็นยังไงนะ ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะรุ่นนี้ ดูแล้วก็ ทรง ทรงก็จะคล้ายๆ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะ คล้ายๆอ่ะ เอ้ย เรายืนใกล้เขาเกินไปหรือเปล่าเนี่ย บรรยากาศครึ้มๆครับ ตรงนี้ทำนาไม่ได้ครับ สงสัยผมต้องเอารถ กระบะไปจอดข้างนอกแล้วแหละนะครับ เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขยับรถไปจอดข้างนอกก่อนนะครับ ก็ดูการทำงานแล้วก็โอเคแล้วครับรถใหม่อะไรๆก็ดีครับ ดีทุกอย่างครับ เสียงอะไรงิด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 เนี่ย ทีมงานก็อยากวิ่งเต็มทีแล้วครับ น่าจะมาอยู่ตรงนี้แหละ ยังไม่อยู่ตรงนี้ต้องอัดเรื่อยๆครับ มีแมคโครอีกคันหนึ่งนะ น่าจะเป็นโคมาสุครับน่าจะพังครับ รถพังจัดรถใหม่มาเลยครับ เอาละครับบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับผม